สวัสดีครับผมนี่ก็เป็นการทดสอบนะครับไมค์ Sony นะครับรุ่น F360T นะครับ เสียงจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้จะเป็นไมค์ dynamic นะครับ มุมรับเสียงจะเป็นแบบ cardioid นะครับ ก็จะเป็นทางด้านหัวไมค์อย่างเดียวเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะ หายไปนะครับ เพราะว่ามันจะรับมุมตรงๆนะครับ เป็นแบบ cardioid นะครับ ทดสอบการอ่านนะครับ เมื่อสายฝนโปรยปราย อากาศก็เย็นสดชื่นตลอดทั้งวัน ใครที่ไม่ชอบมีเหงื่อ หรืออากาศที่แสนร้อนในเมืองไทย หน้าฝนคงเปรียบเสมือนฝัน สำหรับการท่องเที่ยวไปสัมผัสกับธรรมชาติ ต้นน้ำลำธารที่แสนชุ่มฉ่ำ ทำให้ทุกการเดินทางเปลี่ยนไปด้วยความชิล โดยเฉพาะ เมื่อหลังฝนตกเราจะพบกับบรรยากาศเฉพาะตัวของฤดูกาลนี้ นั่นคือกลิ่นของไอดิน ความอิ่มเอมของธรรมชาติ เย็นกายเย็นใจ เที่ยวที่ไหนก็มีความสุข นี้เดี๋ยวลอง ร้องเพลงนะครับ จงใคร่ควรหัวใจ ใครรู้ใคร ในกันแสนรักมัน ห่วงใยเธอมากกว่าฉัน มัวปิดบังฉันใหญ่มีเรื่องใด พูดกันบอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป สายตาเธอบ่งบอกเห็นใจกัน อย่ารอ เธอรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่ารวงฉันเลย ฉันต้องช้ำใจกาย ฉันก็พร้อม ยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ ครับผมก็เป็นการ ใช้เพื่อการร้องเพลงนะครับ ถ้าใส่ reverb ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ มัวปิดบังฉันใหญ่มีเรื่องใด พูดกันบอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป นะครับก็ จบการรีวิวนะครับไมค์ Sony นะครับผมรุ่น F นะครับ 360T Thailand ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังครับผมสวัสดีครับ